หุ่นเข้าที่เร็วมาก คุณแม่ป้ายแดง คัมแบ็กวงการพร้อมความสวย 10 เต็ม 10 นักแสดงหญิงพัคชินฮเย ดึงดูดความสนใจด้วยความสวยและรูปร่าง ที่กลับมาเฟิร์มอย่างรวดเร็วหลังคลอดลูก โดยในวันที่ 22 มีนาคม พัคชินฮเย ได้เผยแพร่ชุดภาพถ่ายจากโฆษณา แบรนด์เสื้อผ้าสตรีบนอินสตาแกรม ในภาพถ่ายเธอสวมชุดสีสดใส เปล่งประกายความงามอันน่าทึ่ง ที่ดูไม่เหมือนแม่ลูกอ่อน แต่เป็นสาวนักศึกษามากกว่า แฟนๆ ที่เห็นภาพนี้ต่างคอมเมนต์ชม เช่น ชเวแทจุนจะตกหลุมรักเธออีกครั้ง หากเขาเห็นภาพเหล่านี้ เธอมีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ แม้หลังจากมีลูก มันน่าประทับใจมาก และการจ้องมองของเธอดูเหมือนจะลึกซึ้งยิ่งขึ้น พัคชินฮเย เตรียมคัมแบ็กงานแสดงเรื่องใหม่ ในละครของ JTBC เรื่อง Doctor Slump ซึ่งจะออกอากาศในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอกลับมาร่วมงานกับพัคฮยองซิก นับตั้งแต่ซีรีส์เรื่อง The Air จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ